มาบเข้าให้ ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องเอ้ย มับเข้าให้ มีขาพร้อม ซุปเปอร์ตีนไก่
พอดีว่าผมไปขอนแก่นเรา
มักมะระกะปิคุยกะปิ
ได้ ผมเอาไป
นี่ ม้วนเข้าไป
เออ
นี่น่ะ
เดี๋ยวผมให้
ไก่ตุ๋น มีข้อมะระอีก โอ้ ยัดเข้าไป อ๋อ สวัสดีครับพี่น้อง ทา ทา channel พบพี่น้องเช่นเคยครับวันนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ในรอบ 2 ปีนะครับเนาะ บ่ได้กินร้านนี้พี่น้องคุ้นๆบ่อยู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อนี่มันก็จะมีพริกสดแล้วก็ผักแกล้มมะระกะปิครับตามสูตรอุดรเนาะครับเนาะนี่มาแล้วครับชามหนึ่งพิเศษครับก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอันมันจะอยู่บ้านถ่อนเด้อพี่น้องมาจากแยกบ้านถ่อนก็เห็นบริษัทไทยน้ำทิพย์เดี๋ยวผมไทยน้ำทิพย์มันจะอยู่ขวามือนะครับเนาะมาจากแยกบ้านถ่อนนะครับเนาะเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนที่อยู่แถวนั้นสิรู้ว่ามันแซ่บสมซาสมลือผมก็ลองมากินเบิ่งแซ่บอยู่เด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่ครับบ่ได้กินโดนตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วมามื้อนี้มาจัดกันนะเต็มๆเลยพิเศษ55 บาทพี่น้องชามนี้เส้นเล็กมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องบ่ได้มีเสียงครับพี่น้องคนอยู่ในร้านเพิ่นมันก็มีพอประมาณก็เลยบ่กล้าเว้า <laughs> พากย์เอากินมับๆอย่างเดียวมันจะเป็นเนื้อไก่แบบเพิ่นไก่ตุ๋นนะครับเนาะไก่ตัวใหญ่ๆคืออยู่กรุงเทพอะนะพี่น้องผมกินอยู่ร้านพี่เอียดหน้าธนาคารไทยพาณิชย์น่ะนี่เห็นบ่มีไอ้ก้อนเลือดให้ 3-4 ก้อนแล้วก็ตีนไก่3ตีนพี่น้องแล้วก็เนื้อหลายอยู่แซ่บรสชาติใช้ได้เลยล่ะตอนเที่ยงนี่บ่ต้องห่วงคนเต็มนั่นแซ่บเลยอิหยังบาดนี้ผักตั่วบัดกินกับผักมาตั้งแต่หาหมอก็สิไอ้หน้าซีดๆโรยๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อไปหาหมอมานั่งท่าหลายชั่วโมงก็เลยเมื่อยกินก๋วยเตี๋ยวกันนะว่ะโอ้พี่น้องตอนเลือดเน้นๆเลยซดน้ำรองคอลงไปน่ะน่ะยัดเข้าไปแซ่บเสยพี่น้องกินเข้าไปอันนี้จะเป็นพริกหน่วยพริกสดนะครับหน่วยใหญ่ๆเลยคุยกับกะปิกะปิก็เบิดแล้วกระปุกนี่มากินหลังเพิ่นบ่ายๆมันก็จะเบิดแล้วนะมีหลายปุกอยู่แต่ว่าผมสิกินผู้นี้ล่ะมันก็ยังอยู่บ่ว่าเบิดดอกอะใส่เข้าไปพี่น้องม้วนผักเข้าไปบัดนี้น่ะตามสูตรเด้อ ซดน้ำรองคอเข้าไปบัดนี้ บ่แม่นซดเว้ย <laughs> มาม้วนใส่เข้าไป อื้อหือพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ได้กินโดนอีหลี2 ปีเด้อพี่น้องนี่ผมมาอยู่บ้านผมบ่ได้กินเลยก๋วยเตี๋ยวไก่นี่เพราะมัน อยู่ในเมืองมันอาจสิมีแต่ว่าแถวบ้านเรามันบ่มี นี่
อืม
เห็นบ่ ตีนเน้นๆเลยพี่น้องเปื่อยๆเลย ถ้าเป็นร้านพี่เอียดเนาะอันหน้าธนาคารไทยพาณิชย์พระราม4มันจะเป็นตีนใหญ่เด้อพี่น้องตีนไก่ใหญ่ๆนั่นโอ้มัดละ20 บาท แถมดีแต่นายผมมักกิน มันเปื่อยเปื่อยดูดไหลหลุดเลย
อืมตีนไก่เนาะ
นี่ จะแซ่บพี่น้องมันจะหอม
ไม่พิเศษ เดี๋ยว
ไป บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยมีลมเด้กลางวันลมลมเด้บ้านเราทางอุดรธานี กรีดยางช่วงนี้เพิ่นสิกรีดช่วงยามมื้อแลงครับพี่น้องเพราะว่ากลางคืนมันจะไหลดีมาก ช่วงยามมื้อแลง5-6 โมง4 โมงจนเป็นต้นไปก็กรีดได้แล้วประเภทกรีดยาง นะมาอีกแล้วอีกตีนหนึ่ง แซ่บเด้อพี่น้องใช้ได้เลยอะมิน่าเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บเด้อว่าซั้น พอดีเห็นก็เลยแวะกินก่อนนะว่ามันบ่ายคนบ่ค่อยมีปานใด
อืม มา
พี่อ้อมสวัสดีค่ะ พี่อ้อม รอบ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
หัวคิวแคชเอ้ยหัวแคชเชียร์ เราได้สองชั้นบนหรือสองชั้นล่างนะพี่อ้อม
อุ๊ยกินแต่ตีนนั่นล่ะ
สองชั้นบนใช่ปะเมื่อเช้าเห็นเพิ่งพี่อ้อมส่งเมื่อเช้าก็เลยพอดีว่าผมไปขอนแก่นเราได้สองผมเอาไปสองชั้นล่าง
<laughs> อื้อฮือ
ไม่ได้ดูทั้งหมด
กินกินเข้าไปกินเข้าไป
เพิ่งไล่ดูในเวลารอบเมื่อเช้า
ยัดเข้าไป
เออ
แบบนี้มันจั่งบ่มีเสียงเพิ่นจั่งบ่ว่ากินจับๆ
พอดีมันไม่ได้บินไง
<laughs>
อย่างเงี้ยเออก็เลยทำเองไงก็เลย
มาพี่น้อง
ไม่ก็เลย
ใส่อิหยังบัดนี้ โอ้บักมะระตั่วบัด
มีแบรนด์แต่ชื่อเขากบ
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของร้านเลาสิว่ากูกิน
เออ เดี๋ยวผมให้เออเดี๋ยวให้หน่วยแทนเข้าไปแก้ก่อนนะครับผม
หลายแท้ คุยกันดู
ครับพี่อ้อมจ้าจ้า
นี่ คือแบบ ม่วนก็ใส่ผัก เอาอีกไปกะปิ ยัดเข้าไป นี่เป็นเนื้อพี่น้องเนื้อแบบนุ่มๆเลยนะ หั่นเป็นตอนใหญ่ๆเลยอะ อื้อฮือ ผม มักกินแต่ไหนแต่ไรเลยก๋วยเตี๋ยวไก่ ซด อีก โอ้ มันต้อง ม้วนซะอีก มะระ เอามาจานหนึ่ง